ปวดหัว คือ ความรู้สึกเจ็บปวดที่บริเวณใดก็ตามของศีรษะ ตั้งแต่ปวดจี๊ดจนถึงปวดตื้อโดยอาจเกิดร่วมกับอาการอื่น สาเหตุทั่วไปของอาการปวดหัว อาการปวดศีรษะอาจมีสาเหตุที่ไม่ได้มาจากโรคพื้นเดิม ตัวอย่างเช่น การนอนไม่พอ การใส่แว่นตาที่มีค่าสายตาไม่ถูกต้อง ความเครียดการได้ยินเสียงที่ดัง หรือการสวมหมวกที่คับ การรักษาอาการปวดหัว ด้วยตนเองยารักษาโรคที่อาจช่วยลดอาการปวดศีรษะรวมถึงแอสไพริน พาราเซตามอล และไอบูโปรเฟน การพักผ่อนในห้องที่มืดอาจช่วยได้เช่นกันคำเตือนเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก หากคุณคิดว่าอาจเป็นโรคไข้เลือดออก โปรดไปพบแพทย์และหลีกเลี่ยงการใช้ยาแอสไพรินหรือไอบูโปรเฟน อาการปวดหัว เมื่อไหร่ควรไปหาแพทย์ ไปพบแพทย์ในกรณีต่อไปนี้เริ่มปวดหัวบ่อย มีอาการแย่ลงเมื่อเวลาผ่านไป ทำงานนอนหลับหรือทำกิจกรรมประจำวันไม่ได้ ดูแลรักษาตัวเองแล้วแต่อาการยังไม่ดีขึ้น ไปพบแพทย์ทันทีในกรณีต่อไปนี้อาการแย่ลงกว่าปกติ ปวดหัวอย่างฉับพลันและรุนแรงมีอาการสับสน พูดไม่ชัดหรือเป็นลม โรคที่เกี่ยวกับปวดหัว ความเครียด โรคไมเกรน ปวดศีรษะแบบตุบๆ สมองกระทบกระเทือน ปวดศีรษะคลัสเตอร์